สบายดีพี่น้องปองปายสุภุสุคนเนาะสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอฟ ซี เนาะอยู่ทางอ่าภายในและต่างประเทศเนาะมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่สวนที่เก่าพี่น้องมาหาเห็ดเนาะมาหาเห็ดขึ้นแต่ปลูกมันแต่ว่าหาเห็ดช่วงนี้เห็ดอ่าเห็ดเผิงเห็ดระโงกเห็ดหยังเกิดเนาะพี่น้องเนาะมาหาพอได้กินตอนเที่ยงพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะมากับน้องปูน่าแล้วก็ผู้ว่าจะเกะผู้ทางนั้นกำลังเคลียร์หาอ่าเคลียร์ได้เนาะคอยเคลียร์เด้อน้ำเงาใหม่เนาะอื้อเห็นสีขาวๆเด้อพอได้พอได้พอได้มันยังล่ะ
เฮ็ดเพิ่งโอ้ย
ไข่เห็ดดังงกแท้ๆแนวนี่เห็นป่ะไข่เห็ดดังงกเนาะสีขาวเอาจับเอาเอามือคอยจับขึ้นโอ้ได้ได้ดอกหนึ่งเนาะอันนี้ในไข่ไหมอันนี้ได้
เดี๋ยวจนมุนด้วย
โอ้ยไข่เห็ดดังงกพี่น้องเอ้ยเห็ดดังงกเนาะเบิ่งอะไรจักหน่อยล่ะหลายหน่อยเนาะโอ้คอยเคลียร์คอยเคลียร์มันต้องมีแท้นี่มีโมมันเนาะเหนื่อยไล่ไปได้ล่ะ <laughs> นี่พี่น้องนี่นี่เนาะมันใส่กระตาได้น้องปูน่าเคลียร์ไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
เฮ็ดตังโงกกำลังเกิดพี่น้องเอ้ยกำลังเป็นไข่เนาะ
จ้า
พออีกได้พออีกได้พี่น้อง
สามโล
เบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งนะให้ เอฟ ซี เบิ่งนะโอ้ยนี่พ่อเป็นไข่
เมื่อกี้เห็นไหมพอ
ไข่ตังโงกเนาะเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย
ไปพ่อหน่อยนึง
บอนเดียวนี่เนาะมีหลายเติบนะ
อืมอืม
ส่วนท่านก็พออีกแล้วท่านก็พออีกแล้ว
นี่
ใช้พออีกแล้ววะ
อืมเห็นอีกแล้ว
หลายเติบเลยเนาะ
อืมเอาอีกแล้ว
อืมไข่เห็ดตังโงกพี่น้องโอ้มีแต่ไข่เห็ดตังโงก
เขียว
คอยคอยเคี้ยวคอยเคี้ยว
มันจะเบียร์
เกิดเป็นหมู่เนาะ
นี่
อืมตัวได้หน่อยได้กะฟ้าไหวมือไหมคอยเคี้ยวเอาเอาไข่หน่วยใหญ่ๆตัวได้หน่อยป้าไหวมืออื่น
อยู่คุ้มเด้ออีเปียวเด้ออยู่คุ้มเด้อเบิ่งอยู่แถวคุ้มค่ะมาคอยเอามันหมุนอยู่ในดินก็ดู
โอ้ยน้องปูน่าก็เพาะอีกเลยพูดทั้งน่ะ
พูดพูดเป็นแฟนอยู่
เอาพอพอ
เฮ้ยโอ้ย
นี่เปียว
น้ำของปูน่าไปเบิ้งมั้งน้องปูน่าเพาะเฮ็ดอีกแล้ว
พอมันหน่อย
โอ้ยยังเป็นไข่เนาะเป็นหมูปลาปลาปลาขึ้นหน่อยๆปลาเนาะเอาไปตองปกใบคือเก่า
มาเบิ่งว่าสิทันเขาหรือบ่
เดี๋ยวอยู่
ซุ่มหน่อยเอาไปตองปกไว้คือเก่าเนาะเกี่ยแล้วว่าบัดนี้โอ้
ตัวน้อยๆ
โอ้หน่อยได้กับปลาหรอกเลย
เหยียบแล้ว
เคลียร์หาเนาะพี่น้องเนาะเคลียร์หา
นี่ดีด้วยหนึ่งหนึ่งเนี่ย
เพราะว่ามันยังเป็นไข่อยู่ อย่าหาเห็ดละโงก โอ้เคลียร์เขาเบิ่งใน เอาผู้นางเคลียร์เขาเบิ่งใน จ้านะเคลียร์เบิ่งเบิ่งนี่ว่าคอยเปิดเบิ่ง
ไม่รู้ว่า
ถ้ามันได้อีกนะ นี่เห็ดเหลืองๆเห็ดยัง พุ่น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 ซื้อบ่ เออแถวเสียมแถวดุม แถวนอกแถวนอกฮะคอยเปิดเบิ่ง มันใบตองข้างนอกนะ มันสวนเสียมเบิ่งนอก
แม่นบ่
แมน
เห็ดเผิงนกยงแม่นบ่นี่พี่น้อง แม่นบ่ เอฟ ซี ที่สิแม่นเห็ดเผิงนกยงนะของพ่ออีกนะ เป็นในดอกไหนพ่อ
มุดกับพวกเนี่ย
พ่อเป็นไข่ ดอกยุบตูมพี่น้องเอ้ย พ่อเป็นไข่เนาะโอ้ ได้ละนี่เด้ ไข่เห็ดนกยงเนาะแม่นบ่
แม่นแล้ว
แม่น
ไข่เห็ดนกยง ยังหน่อยร้ายปกไป
ได้ปลูก
ตกเนี่ย
ยังหน่อยร้ายเคลียร์ฮะเอาใหม่เคลียร์เด้อ ต้องมีมือมันเด้อ
เอาเสียมาเนี่ย ยังบ่
เอาเคลียร์บางแท้เลยมาเถอะเคลียร์ เฮ็ดถึงเงี้ยนะเคลียร์ออกมา
สังคม
ผม
เฮ็ดสังคม
มันมางามกับป้า เคลียร์เข้าไปในแถวใน มาแล้วมาแต่หาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะนี่เด้ ตัวนี้เป็นเห็ดนงโงไข่เห็ดนงโงพี่น้องเนาะมีเห็ดพอเนี่ยหน่อยหนึ่งเนาะ เห็ดเผิงตัวนี้เห็ดเผิงนกยูงเห็ดเผิงคมเลยหน่อยหนึ่งเนาะมาถามหมูมัน ตัวนี้เห็ดเผิงนกยูงพี่น้องเคยกินอยู่บ่ เอฟ ซี ฮะเนาะตัวนี้เห็ดเผิงคม ตัวนี้เป็นเห็ดหลาดเนาะ มีหลอกเถาหลอกนมเนาะเห็ดเผิงนกยูงนี่ รสชาติมันจะบานนะพี่น้องเนาะรสชาติบานไปแล้วเอาแกงเนาะ
นั่งตัวหนึ่งให้อยู่นะ
ตัวนี้เห็ดดังโงกกับไข่เห็ดดังโงกพี่น้องได้วัดทำเนียพี่น้องเนาะไปหาข้าวเดียว
เบิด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 
มันเบิด
พอได้แกงแกงตอนเที่ยงแม่งอันนี้อึ่งแถมอีกตัวหนึ่ง <laughs> ได้อึ่งนำตัวหนึ่งพี่น้อง